กระจกกันรอยลดแสงสะท้อน รุ่นไหนที่ดีที่สุดสำหรับ S24 Ultra วันนี้ Vgadz มีคำตอบมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนจะไปรับชมรีวิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ค่ะ กด Subscribe ช่อง Vgadz กันไว้ด้วยนะคะ S24 Ultra รุ่นใหม่ใส่หน้าจอมาแบบจัดเต็มมากๆค่ะ ให้ความสว่างที่สูงสุดอยู่ที่ 2,600 นิตทำให้สู้แสงจากภายนอกได้ดีมากๆค่ะ แล้วยังเพิ่มคุณสมบัติกระจกหน้าจอแบบ AR Anti Reflection ที่ช่วยลดเงาสะท้อนบนหน้าจอได้ดีค่ะ ถามว่าแล้วมันดียังไง คือเวลาที่เรามองคอนเทนต์ที่หน้าจอโดยเฉพาะพื้นที่ outdoor นะคะ ที่มีแสงมากๆ เราจะเห็นเงาสะท้อนเข้ามารบกวน เห็นหน้าเราในหน้าจอ เห็นเงาสิ่งแวดล้อมจากภายนอกทำให้เวลาดูเนี่ยก็จะไม่สบายตานะคะ สีหน้าจอก็จะไม่สดใส สีดำก็จะไม่มืดสนิทค่ะ แต่ปัญหาก็คือถ้าต้องการติดฟิล์มกันรอยหน้าจอคุณสมบัติ AR ก็จะหายไป ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆค่ะ Vgadz ไม่รอช้า หาฟิล์มกระจกกันรอยที่ยังคงคุณสมบัติ AR ชื่อว่า Anti Reflection จากแบรนด์ HODA เจ้าพ่อแห่งฟิล์มกระจกกันรอยชื่อดังจากประเทศไต้หวัน ที่ผลิตฟิล์มมาหลากหลายแบบมากๆ แต่เดี๋ยวเรามารู้จักคุณสมบัติของ HODA Anti Reflection กันก่อนเลยค่ะ 1. เป็นฟิล์มเทมเปอร์กลาสที่มีความแข็งแรงมากกว่ากระจกทั่วไปถึง 2 เท่าค่ะ 2. ระดับการกันรอยขีดข่วนระดับ 9H นะคะ สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ กระจกก็ให้ความใสที่ยาวนานค่ะ 3. และคุณสมบัติพิเศษสุดๆนะคะ ที่ไม่เหมือนใคร เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ HODA นะคะ ก็คือการเคลือบสาร AR นะคะ ที่ช่วยลดแสงสะท้อนได้ดี แบบเดียวกับหน้าจอ S24 Ultra เลยค่ะ 4. ยังรองรับการสแกนลายนิ้วมือแบบ Ultrasonic ก็ทำได้ดีมากๆค่ะ สามารถใช้งานได้ดี ทัชลื่นกดติดได้ง่ายค่ะ 5. มีการเคลือบสาร Nano Anti Dirt Coating เคลือบสารกันรอยนิ้วมือ และก็ยังทำความสะอาดได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันก่อนเลยค่ะ เมื่อลองเทียบการสะท้อนแสงนะคะ ระหว่างหน้าจอ S24 ที่ไม่ติดฟิล์ม ฟิล์มกระจก HODA AR และฟิล์มทั่วไปนะคะ จะเห็นได้ว่ากระจก HODA ลดแสงสะท้อนได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ แม้จะยังไม่ดีเท่าหน้าจอของ Samsung แบบ 100% นะคะแต่ว่า HODA เนี่ยเขาทำได้ดีอยู่ที่ประมาณ 80% เลยค่ะ เห็นการทดสอบกันไปแล้วนะคะ HODA Anti Reflection นะคะ ลดการสะท้อนของแสงได้ดีกว่ามากๆค่ะ ทดสอบการสแกนลายนิ้วมือนะคะ แบบ Ultrasonic นะคะ ก็ทำได้ดีมากๆ สามารถใช้งานได้ดี ทัชลื่นกดติดง่ายนะคะ การใช้งานกระจกร่วมกับเคสนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีกับเคสส่วนใหญ่นะคะ ก็ไม่ดันขอบเคสค่ะ Vgadz นะคะก็ได้ทดสอบนะคะกับ Ottobock Defender นะคะ ซึ่งเป็นเคสที่มีขอบค่อนข้างสูงนะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ และ uag Monarch นะคะ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้เป็นอย่างดีค่ะ HODA รุ่น Glass Protector Anti Reflection นะคะ ราคา 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ ฟิล์ม HODA รุ่น Anti Reflection นะคะ ถือว่าเหมาะกับผู้ใช้งาน S24 Ultra มาก ๆ ค่ะ แต่ก็ยังมีรุ่นสำหรับ iPhone 15 ให้เลือกใช้งานกันได้ค่ะ HODA นะคะยังมีอีก 6 รุ่นให้เลือกสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะคะ กับรุ่นแรกนะคะที่เหมาะกับใครที่ต้องการเน้นกันรอยขีดข่วนค่ะ ก็แนะนำเป็น HODA รุ่น Sapphire Protector ค่ะ ฟิล์มกระจก Sapphire ที่มีความแข็งแรงถึงระดับ 9 โมสค่ะ กันรอยขีดข่วนได้ดีที่สุดเป็นรอยได้ยากนะ ให้ความใสที่ยาวนาน แต่ข้อเสียคือราคาสูงเป็นพิเศษค่ะ อีกหนึ่งรุ่นสำหรับฟิล์มกระจกสายลุย HODA รุ่น Glass Protector Corning ค่ะ ตัวกระจกนะคะ คุณภาพจาก Corning ตัวฟิล์มแข็งแกร่งถึง 5 เท่านะคะ แข็งแรงแตกบิ่นยากค่ะ ใช้งานได้แบบทนไม้ทนมือมากๆค่ะสำหรับใครๆนะคะ ที่กลัวเพื่อนข้างๆแอบส่องจอว่าเรากำลังเล่นอะไรอยู่นะคะ หรือใช้งานในที่สาธารณะนะคะ แต่ยังอยากได้ความเป็นส่วนตัว ก็ต้อง HODA รุ่น Glass Protector Anti Peeper ฟิล์มกระจกกันเผือกนั่นเองค่ะ รุ่นต่อมานะคะกับ HODA รุ่น Glass Protector Matte Anti Glare นะคะ เหมาะสำหรับเหล่า mobile gamer ค่ะ ตัวฟิล์มเนี่ยเขาเป็นเนื้อ matte นะคะ มีเทคโนโลยีแบบพิเศษทำให้ตัวฟิล์มเนี่ยมีความละเอียดสูงนะคะ ไม่เป็นเม็ดสีรุ้ง และช่วยลดจุดรบกวนบนหน้าจอค่ะ แต่ยังคงความชัดนะคะ ให้สีสันที่สดใส เล่นได้ลื่นทุกเกมนะคะ level up ไม่หยุดเลยค่ะ และใครที่ใช้งานจ้องจอมือถือนานๆนะคะ ต้องการการถนอมสายตาต้อง HODA รุ่น Glass Protector Blue Light Filter ค่ะ ฟิล์มกระจกที่ช่วยกรองแสงสีฟ้านะคะ ช่วยถนอมสายตาของเรา ปรับปัญหาสีเหลืองหรือสีม่วงบนกระจกกรองแสงนะคะทำให้ได้ภาพที่ดีขึ้นค่ะ แต่ยังคงสีเดิมของหน้าจอเราไว้ค่ะ และสุดท้ายนะคะกับ HODA รุ่น Glass Protector Clear ค่ะ ฟิล์มกระจกกันรอยหน้าจอนะคะ ที่ปกป้องหน้าจอจนสุดขอบจอเลยค่ะ ให้สีที่สวยคมชัดนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆค่ะ ใครใช้งานแบบไหนเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ คุณภาพก็ดี ราคาก็น่ารัก ใครถูกใจรุ่นไหน ใช้งานรุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ และใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.vgadz.com นะคะ หรือ Shopee Lazada ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ ใครที่อยากดูสินค้าตัวจริงและสินค้าอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ The Gadget by Vgadz ทั้ง 3 สาขานะคะ Vgadz Corner ทั้ง 8 สาขา สยามพารากอนแผนก B10 แผนก Power Mall The Emporium แผนก B10 แผนก Power Mall The Mall งามวงวานแผนก B10 The Mall ท่าพระแผนก B10 The Mall บางกะปิแผนก B10 The Mall บางแคแผนก B10 ค่ะ incase Flagship Store ที่ Central World UAG Shop ที่ Central World และตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทุกที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by Vgadz